สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Helper Channel ผู้ช่วยเหลือเมื่อคุณเจอปัญหาคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆครับ มาตั้งนาฬิกามอเตอร์ไซค์ครับ ซึ่งมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้นะครับ ก็จะมีนาฬิกาบอกที่หน้าปัดครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยครับผม รถคันนี้นะครับก็จะเป็น Yamaha grandfilano นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ อย่างแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับ บิดกุญแจไปที่ on ครับ นี่นะครับ นาฬิกาก็จะขึ้นนะครับ แล้วก็เลขไมล์เขาก็มีหลายโหมดนะครับ ในการดู อันนี้เราจะมาดูเวลานะครับ ยังไม่สี่โมงครับ แต่อันนั้นมันสี่โมงเก้านาทีไปแล้ว เราก็จะตั้งให้ตรงกันนะครับ วิธีการนะครับเพื่อนๆก็ให้กดปุ่มครับ ซึ่งมีอยู่ปุ่มเดียวเท่านั้นนะครับ ที่บนหน้าเรือนไมล์ของมอเตอร์ไซค์เนี่ย ให้กดค้างไว้ครับ เห็นไหมครับ อันนี้ถ้าเราจะตั้งเวลานะครับ ก็ให้กดไปเลยครับเนี่ยครับ กดไล่ตัวเลขไปครับ เมื่อกี้เป็นสามโมงนะครับโอเคสามโมงพอเราจะเลื่อนไปนาทีครับ เราก็กดค้างไว้ครับ ก็จะไปที่นาทีครับ ตอนนี้อยู่ที่ห้าเจ็ดครับ แล้วก็กดไล่ไปเลยครับห้าเจ็ดอ่าเดี๋ยวเช็คดูอีกทีครับ มันห้าแปดหรือยังอ่าห้าเจ็ดอยู่ครับ เราก็กดค้างไว้อีกรอบนึงครับ เรียบร้อย เพียงเท่านี้นาฬิกาของเราก็ตรงกันแล้วอ้าวต่างกันหนึ่งนาทีครับ โอเค วิธีการตั้งนะครับ ก็ตั้งตามนี้เลยครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหานะครับ ก็ตั้งได้เลยครับ คาดว่ารถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็น่าจะตั้งคล้ายๆกันครับ คลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ